สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อนะครับ วิธีการสร้างข้อความตอบกลับอัตโนมัติของ Line OA นะครับ เราจะเข้าไปที่บรรทัดแรกนะครับ ข้อความทักเพื่อนใหม่นะครับ เสร็จปุ๊บเราจะเจอกล่องนี้กล่องแรกนะครับ เราจะทำการลบข้อความนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะย่อหน้านี้แล้วเข้าไปเอาข้อความมาต่อตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะกดคัดลอกข้อความนี้นะครับ กดคัดลอก เลือกทั้งหมด เสร็จปุ๊บ มาที่หน้านี้ครับ กดวางได้เลยครับ เสร็จปุ๊บ มันจะมีเครื่องหมายคำว่าเพิ่มให้กดเพิ่มอีกทีนะครับ เลือกเข้าไปที่ข้อความนะครับ จะมีกล่องที่2เพราะฉะนั้นเราจะย่อหน้านี้กลับไปเอาคลิปที่2นะครับ กดคัดลอกนะครับ กดคัดลอกเสร็จปุ๊บย่อหน้านี้เข้ามาที่นี่แล้วกดมาวางนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะเพิ่มกล่องที่3เราจะเข้าไปที่ข้อความนะครับ มันจะมีกล่องที่3ปุ๊บย่อหน้าเหมือนกันครับ กดเข้าไปเอาคลิปที่3นะครับ กดคัดลอกครับ เสร็จปุ๊บมาวาง เสร็จปุ๊บเรากดเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ขอกล่องที่4นะครับ ย่อหน้าเหมือนเดิมไปเอาคลิปที่4ครับ คัดลอกครับ เหมือนเดิมครับ เอาไปวางกล่องที่4กดวางครับ ทีนี้เราจะเพิ่มกล่องสุดท้ายครับ กล่องที่5ครับ เลือกข้อความเหมือนกันครับ ทำเหมือนเดิมครับ ย่อหน้าไปเอาคลิปที่5อันที่5จะเป็นอันนี้นะครับ ชื่อเวลาที่สะดวกเบอร์โทรกลับนะครับ กดคัดลอก แล้วก็วาง เสร็จแล้วก็ไปวางกล่องที่5เรียบร้อยครับ ทีนี้พอเราวางกล่องที่5เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีคำว่าเพิ่มแล้ว มันจะมีให้เรากดคำว่าบันทึก เรากดคำว่าบันทึกเลยครับ กดบันทึกอีกรอบครับ มันจะขึ้นแถบสีฟ้าข้างบนนะครับ เขียนว่าทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ ไอ้ข้อความ5ข้อความที่เราวางไว้ โดยกดที่มุมขวาบนนะครับ ที่เขียนคำว่าตัวอย่างนะครับ มันก็จะมีสวัสดีคุณคลิป1คลิป2คลิป3คลิป4แล้วก็ข้อความที่5โอเค ตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บให้เรากดกากบาทนะครับ แล้วก็กดมุมซ้ายย้อนกลับไปนะครับ โอเคเท่ากับตอนนี้ เวลามีเพื่อนคนไหนที่เขาเข้ามาทักทายเขาจะเจอข้อความตอบกลับอัตโนมัติ เดี๋ยวจะ สอนวิธีการ broadcast เริ่มอีกหนึ่งครับวิธีการโพสต์นะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ broadcast กดเข้าไปที่สร้างใหม่ กดคำว่าเพิ่มเราอาจจะเลือก รูปภาพนะครับกดอัปโหลดรูปภาพ กดเลือกรูปนะครับเราอาจจะเอาเลือกรูปนี้ นะครับเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้น ทีนี้พอเราได้คลิปเสร็จปุ๊บเราก็กดคำว่าต่อไปนะครับ ทีนี้มันจะอยู่ที่คำว่าให้ผู้รับคือเพื่อนทั้งหมดกดคำว่าส่งนะครับ กดส่งอีกทีครับ เท่ากับรูปภาพเราทำการโพสต์รูปตรงนี้ให้กับเพื่อนทั้งหมดที่มีอยู่ใน LINE OA สมมุติถ้าเรามีเพื่อนอยู่100คนเพื่อนเราจะได้รับรูปภาพเนี่ยทุก100คนเพียงแค่เราทำการกดส่งแค่ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับอันนี้คือวิธีการสร้างข้อความตอบกลับแล้วก็วิธีการ broadcast คือการส่งข้อความ1ครั้งให้กับเพื่อนทุกๆคนที่อยู่ใน LINE OA ของเราได้รับรู้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ